พวกมึงจะด่ากูเหี้ยปะวะถ้ากูเคยแบบชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะ เฮ้ยสาระเลยกูมีอะไรมาเล่าให้ฟังว่ะพวกมึงจะฟังกันปะ ตอนนั้นสมัยเรียนช่างเหี้ยกูก็ต้องแบบว่าเออพวกมึงจะด่ากูเหี้ยปะวะถ้ากูเคยแบบชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะกูลองมาหมดไอ้เหี้ยพวกจำบาจำบาแบบยักยักเหี้ยไม่ไม่ได้เหยียดนะเว้ยแต่ประมาณว่าลูกไร้เบาๆอะไรเหี้ยของกูมันเป็นลูกพี่ลูกน้องได้แบบเหี้ยแบบคนเหนือแต่ไม่ต้องเข้าใจเหี้ยแบบมึงชวนไปแบบเหี้ยแบบ กูไปบ้านแล้วเป็นเรื่องยากแบบทีนี้มันชวนกูเข้าห้องเขาไปบอกมานอนชักว่าวไอ้เหี้ยกูก็ไปนอนเล่นกับเขาเว้ยแล้วก็เอามือมาล้วงเปิดกูเขาเว้ยเขาบอกขึ้นมานอนบนเตียงกูก็ขึ้นไปทีนี้แม่งเอามือมาตอดกูไอ้เหี้ยกูก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วกูยังไม่สติตั้งตาเลยสัตว์เอามือลูบเข้ามาในเสื้อข้างหลังไอ้เหี้ย แบบเอามือล้วงเข้ามาในในเสื้อกูแต่อยู่ข้างหลังเนี่ยแม่งดูดปากกูเว้ยเหี้ยเหี้ยก็ไปยืนชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะดูดมาห้องแม่แต่ตรงกลางห้องแม่ดูแล้วห้องแม่ย้ายห้องแม่ยืนชักว่าวห้องแม่เลยสัตว์เหี้ยก็ไปยืนชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะเหี้ยก็ไปแล้วอิทธิพลของเพื่อนแต่แม่งมีแม่งมีแบบอำนาจเหมือนไม่อำนาจเหมือนชักตู้อะไรก็เหี้ยกูก็ต้องแบบว่ายืนชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะเดี๋ยวนี้กูเลิกแล้วเหี้ยแม่งกูต้องเฉยๆก็คือหมดคาบนึงก็จะเดินไปห้องน้ำใช่ปะแม่งห้าโมงหกโมงเย็นเหี้ยคือกูไปยืนชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะแต่หลังจากผมเข้าไปอนิเมะชีวิตผมก็เปลี่ยนไปครับ
What do you think about Thai music?
แต่ไทยนี่มันโคตรตาย แต่เมทัลไทยโคตรร็อก
โอ้แต่เมทัลไทยโคตรร็อก
ไอเมเย
เฮ้ย มึงด่าเขาทำไมเนี่ย กูรัก
จำเดี๋ยวนี้กูเลิกแล้วไอ้เหี้ยแม่งกูจะลองเฉยๆก็คือหมดคาบนึงก็จะเดินไปห้องน้ำใช่ปะ ก็ไปยืนชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะตอนกูประมาณห้าสิบสี่สิบเอ้สิบสี่ประมาณสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยสิบสองสิบสามขวบก็ไปยืนชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์ตั้งแต่ไปปุ๊บแม่งจะเป็นขอบหนาๆไปแล้วก็ยามไปโล่งๆเลยก็ไปยืนชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้สัตว์พันลมเดินผ่านมาเหี้ยกูแอบแทบไม่ทันเลยสัตว์เอ้ย